เพาะถั่วงอกเองว่าง่ายแล้ว แต่ล้างถั่วงอกไม่ให้เปลือกถั่วติด ยังไงให้ง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับกิกกี้ KKD Channel นะคะ วันนี้กิกกี้ได้นำเทคนิคการล้างเปลือกถั่วงอกให้ออกง่ายๆ ด้วยเทคนิคง่ายๆนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปดูการเพาะแบบง่ายๆเร็วๆก่อนเลยค่ะ เราก็เอาถั่วงอกเนาะไปแช่น้ำไว้ก่อน 1 คืนนะคะ กิกกี้แช่ไว้เกิน 1 คืนนะคะ อันนี้ดูจากลักษณะถั่วแล้วนะคะ คือลืมค่ะ แล้วก็เอามาเพาะในซึ้งได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่บ้านเราหาได้แค่นี้นะคะ เพาะในซึ้งก็ได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ใช้ทิชชู่สำหรับใช้ในครัวนะคะทุกคน เราก็ไปรดน้ำ แล้วก็ปิดฝา ปิดโดยที่ใช้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กิกกี้ใช้ฝั่งนี้ แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ปิดเข้าไปในที่เก็บเลยค่ะ ที่มืดๆนะคะ วันต่อมาก็รดน้ำนะคะ รดน้ำประมาณเช้าเย็น 2-3 วันนะคะ เราก็จะได้ถั่วงอกตามที่เราต้องการ เพาะง่ายๆ ฉบับแม่บ้านต่างแดนก็ประมาณนี้ค่ะ ที่เก็บหม้อเก็บไห แล้วก็มาเป็นที่เพาะถั่วงอกได้นะคะทุกคน มาถึงขั้นตอนการเปิดผอบดูค่ะ นี่ค่ะ ครบ 3 วันแล้วน่าจะวันที่ 4 เช้าของวันที่ 4 นะคะ กิกกี้เอามาเปิด มีแอบยุบไปกินด้วยนะคะ <laughs> ช่วงระหว่างที่มันแหว่งๆไปคือกิกกี้แอบยุบไปกินนะคะ ทุกคนมันรอไม่ไหวอยากกินนะคะ ก็เลยเอาออกไปกิน แรกเราเปิดดูนะคะ 1 ชั้น 2 ชั้น กิกกี้ทำ2ชั้นนะคะ เราก็เอาเขาออกไปเตรียมที่จะล้างเลยนะคะทุกคน ก็คือเอาออกจากทิชชู่นั่นเองค่ะ นี่คือทำมือเดียวที่จริงเอาออกหมดนะคะ <laughs> พอดีมันติดทิชชู่ไปทำมือเดียวนะคะ แล้วก็ถ่ายกล้องมือหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ใหญ่โตมาก เราไม่ได้แบบว่าแอบเปิดเขาไงคะ อันนี้ใหญ่โตขาวอวบมากเลยค่ะ คือเราเพาะกินเองก็ได้ไม่ง้อซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพราะที่นี่ถั่วงอกใหญ่มากเท่านิ้วก้อยนะคะ กลัวว่าเขาใส่สารอะไรให้กินนะคะ มันมาจากร้านจีนค่ะ แอบไปว่าเขาอีกแล้วนะคะ นี่คือเราเพาะเองก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยๆ เราอย่าใส่แออัดมากนะคะ ตอนที่เราโรยไปวันแรกนะคะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย ถ้าใครไม่ชอบรากมันนะคะ เราก็ใช้มีดแซะๆๆๆตัดตรงรากที่มันติดกับทิชชู่ออกได้ แต่ว่ากิ๊กกี้กินหมดเลย ไม่มีปัญหา จะรากหรือไม่รากเราก็จะได้ขาวๆอวบๆยาวๆแบบนี้นะคะ ใบยังไม่งอกนะคะ กำลังจะงอกถ้าช้ากว่านี้ เทคนิคการล้างยังไงให้เปลือกถั่วเขียวไม่ติดไป เพราะเวลาล้างคือลำบากมากใช่ไหมคะทุกคน เปิดน้ำซ่าแล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะคะ ก็คนเขาอยู่ประมาณ สักพักหนึ่งนะคะ จนรู้สึกว่าเปลือกถั่วเขียวนี้เขาจะอิ่มน้ำแล้วเขาก็จะจมลงไป ข้างใต้เองนะคะทุกคน แล้วมันก็จะเหลือแค่ถั่วงอกที่ลอยอยู่นะคะ ถั่วงอกขาวๆมันจะเบาเนาะ มันก็ลอยอยู่ บางคนก็บอกว่า ช้อนถั่วเขียว เปลือกถั่วเขียวออก คือกิกกี้ว่าช้อนมันจะไปโดนอีถั่วงอกด้วยไงคะ ก็เลยแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ถั่วเขียวเขาเปลือกมันอมน้ำเยอะๆ มันหนักแล้วมันก็จะจมลงไปใต้ ซิงค์หรือใต้น้ำเราเองค่ะ รอบที่2เราก็แค่มาคัดกรองเล็กน้อยที่มันติดไปนะคะ อันไหนที่มันยังลอยอยู่มันก็จะติดไปกับถั่วงอกของเรา เราก็มาล้างน้ำ2ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเก็บออกแค่นี้เราก็ได้การล้างถั่วงอกวิธีง่ายแสนง่ายค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ